สวัสดีค่ะพบพอกับเม้งแดง ชาแนล นะคะมื้อนี้พามาถ่ายบรรยากาศยามเช้าค่ะอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้า สระเนาะค่ะ น้ำหลายหลายจ้ะพี่น้องจ้า ฝูงปลาจ้ะ ปลาทับทิมจ้ะพี่น้องกำลังขึ้นลอยเลยจ้า อุ้ยหลุด น้ำล้นสระเลยจ้า น้ำร้ายแห้งจ้ะ ฝูงปลาลอยเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า ดูแดงใส่เบิ่งไกลๆ ปลาทับทิมเนาะค่ะส่วนมากจะปล่อยปลาทับทิมค่ะ ปลาทับทิมจะเยอะ ปลานิลปลาทับทิม ตอนน้องเสานะคะเพิ่นขึ้นมา อุ่น หลายคักค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเที่ยงไฮ่เที่ยงนาเฮาค่ะ หลังน้อยๆจ้ะก็ได้อยู่ได้เศร้าจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศเย็นดีค่ะ แม่ก็พอนอนหน้าค่ะ ย่ำมือใดหนูแดงอยากออกมากะออกมานอนกับพ่อกับแม่จ้ะพี่น้องจ้ะแต่อาจสิได้ นอนแหละจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว งัวก็สิออกลูกแล้วค่ะ ตัวนี้ออกไปแล้วนะคะ ได้ลูกไส้ค่ะ นอนอยู่ผุนใหญ่แล้วค่ะเหลือแม่นี่ค่ะวันที่ยี่สิบสองเราจะได้เจอกัน เดี๋ยวต้องออกมานอนเผาจ้ะ อันนี้ม่านใหญ่ละจ้ะ จ้า อันนี้ข้าวโพดของแม่เนาะจ้ะเพิ่นปลูกค่ะ เริ่มเป็นฟักละจ้ะนี่ ข้าวโพด ข้าวโพดของแม่ค่ะฟังทั้งหุ่นก็มีเด้อจ้าพี่น้องจ้าข้าวโพดจ้ะ มันปลูกผักหลายอย่างเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือบวบอันนี้หนูแดงเก็บไปเหรอคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ กำลังเริ่มออกแล้วค่ะ แต่สิได้เก็บกินแล้วค่ะพี่น้องจ้า พาชมบรรยากาศ บนท้องทุ่งนาหน้าหนูแดงเองเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ ปลาแลน ลึบๆน้ำหลวดละ บรรยากาศ บรรยากาศดีแห้งจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศดีมากๆ อู้นป้าขึ้นอีกละ ลอยเต็มเลยจ้ะ รวบรวมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องจ้าอู้เสียงลม สบายจังเลย สมาชิกที่อยู่หน้านะคะ คุณน้องหลง ออกมาอยู่หน้ากับยายจ้า เอ้ยน้องหลง มากระเป๋าเนาะจ้ะยินนี่เพิ่นใหญ่ละจ้าออกมาอยู่หน้าค่ะ คุณตัวหนึ่ง ดำ ดำทำอะไร อันนี้คุณหลง เนี่ยออกมาอยู่หน้ากับยายนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีสากันโอ้ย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 อีสากัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีสากันเออแม่ก็หักแม่ก็หักเมื่อทุกคนละนี่หักเมื่อทุกตัวละนี่นี่หัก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 พ่อแล้วพ่อแล้วลูกพ่อแล้ว อืม ป่าเนาะจ้ะร้ายแห้งจ้ะนี่โอ้ยขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ ปลาทับทิม เป็นแดงๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ฝูงปลาปลานี่ปลาทับทิมพี่น้องจ้ากำลังใหญ่เลยจ้า เป็นแดงๆเต็มเลยจ้ะ พ่อกับแม่เฝ้าอยู่หน้าคงสิบ่มีเจ้าของ อื่นๆจ้ะ เจ้าของอื่นๆนี่หมายถึง คนที่บ่ได้ซื้อแล้วก็บ่ได้ปล่อย แต่ก็มาหาขโมยกินเนาะค่ะ นี่จ้ะเป็นเต็มๆเลย สมาชิกหลายแห่ง คุณ ลูกเจี๊ยบอีกสองตัว แล้วก็พี่หลงพี่ดำ มื้อนี้ มาเสนอเมนูเดี๋ยวจิตำสมหุงอันนี้แม่ปนกบถอดกบปนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไปตาแสบแห้ง อันนี้แม่ถอดกบปนนะจ๊ะ ใส่ขิงค่ะหอมค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ามาจ้ะเดี๋ยวหนูเรื่องจะตำสมหุงแล้วค่ะ มาจ้ามาตำสมหุงนะจ้าอุ้ยกระเทียมผง บ่เป็นหยัง <laughs> คั่ว หน่อยๆอยู่ทงไฮทงหน้าเนาะจ้ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ละจ้า ตำพริกกับกระเทียม จ้า ใส่บะเขือเทศก่อนนะจ๊ะ เขือเทศ มะนาว อย่างเดียวพอไม่อยากไม่สม
อืม
น้ำตาล
คุณไปหาใครเนี่ย
ใส่หลายแสบหลายน้ำตาลหนูแดงเป็นคนกินหวานเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่เวียง เอี่ยวติดปากไก่หน่อยนะ
ผงชูรสจ้ะ
มันออกบ่ได้
โอ้ยน้อยๆพ่อ ไม่ใส่หลาย ปลาแดก ยั่วๆจ้า ปลาร้าอู้กิน บ้านเด็กแก้ทงได้นี่ครับ จะได้หมัดทงปลาแดกเนาะนี่เนาะ ก็หมัดจังสี
แม่พี่นันเดบอก
แม่พ่อเด็กเจาะ
ไหนเหรอ
สั่งคอยลูกสั่งคอย
โอเค
ใส่ปลาแดกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
หนูแดงเป็นคนสอบตอนตอนจ้ะ
แม่
แม่จะไปป่า
แม่บ่แม่
มันนี่แม่จะไปปลาเลยต้องมานอนเผาเที่ยงหน้าจ้ะ
แม่แม่
ขอบใจคำบอกด้วยจ้ะนอนเฝ้าเถียงนา
ใช่ค่ะ
มันจะไปขุดมัน
มาจ้ายั่วบัดนี้ โอ้ยหอมปลาแดก กินอยู่ทงไทยทงหน้าเนาะจ้ะที่เขาก็ยังกระแสเมื่อจ้ะ หมูแดงสิสอบตำสมบะใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ
น้ำปลาแดกก็พอแล้วส่วนปลา
อืม โอเคหวานเด็ดใจ แล้วละจ้าตำสมหู นี่จ้าแบบบานๆนะจ้ะมากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า เมนูกับข้าวส้มตำ ถอดกบปนค่ะ ปิ่งป้าค่ะนี่ผักแก้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แมงนำแสบบ่ครับ มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำกันจ้า มาจ้าหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็ได้เวลามานอนเฝ้าเถียงค่ะ <laughs> นอนเฝ้าเถียงให้ยายเนาะค่ะ รับไปแล้วหนึ่งลายจ้ะ มาจ้าบัดนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้เด้อก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปให้ได้เด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะมื้อนี้คลิปสั้นๆค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะ มาค่ะเดี๋ยวมานอนเฝ้าเถียงเนาะจ้ะ